昨日も同じこと言ったかしら？
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับ Channel GuideGame นะครับกับเกม Genshin Impact นะครับผม วันนี้เราจะมาแนะนำ วิธีการเข้าไปทดลองตัวละครนะครับเขาจะมีตัวละครเราทดลองหลายตัวอยู่นะครับ หลังจากทดลองแล้วก็ยังได้ของรางวัลด้วยนะครับผม ไปดูวิธีกันเลยนะครับก่อนไปดู ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ โอเควิธีการนะครับสำหรับเครื่อง พี เอส โฟร์ นะครับก็คือกดปุ่ม แอล หนึ่ง นะครับ แล้วก็ ใช้จอยข้างขวานะครับเลื่อนไปที่ด้านซ้ายที่เป็นรูปเข็มทิศตรงนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยจอย ทางด้านขวาก่อนนะครับ เสร็จแล้วใช้จอยด้านซ้ายเลื่อนลงมานะครับ ตรงทดสอบพรสวรรค์นะครับผม ก็จะมีกด โอ เข้าไปก่อนนะฮะ จะมีตัวละครให้เรา สามารถทดสอบทดลองใช้ได้นะครับ ถ้าทดลองใช้แล้วผ่านนะครับก็จะได้รางวัล ข้างล่างเนี่ยนะครับจะมีรางวัลให้ด้วยอันนี้ผมทดลองใช้มา สองตัวละครแล้วนะครับ ก็มี กันยูนะครับ ซันโกโนมิยะนะครับ แล้วก็โดรินะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองตัวละครที่เหลืออีกสามตัวนะครับมีโดริ มีซูคอสนะครับแล้วก็ ซิงควินซิงขวยอะไรเนี่ยผมอ่านยากมากน่าจะเป็นตัวละครชื่อจีนนะครับ โอเคเรามาทดลอง เรามาทดลองโดริกันเลยนะครับ สำหรับโดริรางวัลที่ได้จะมี อ่า Adventure Experience นะครับ แล้วก็ไอ้ดอกไม้นี้นะครับโลตัสน่าจะเป็นดอกบัวนะครับ แล้วก็ผ้า ซาตินนะครับปิดตาสีแดง ที่ขาดลุ่งลิ่ง โอเคนะครับ มาเราทดลองใช้กันเลยนะครับผม กด โอ นะครับ อ๋อถ้าเราจะดูตัวอย่างตัวละครให้กดปุ่มสี่เหลี่ยมนะครับ ก่อนจะทดลองใช้ลองดูตัวอย่างดูก่อนนะครับผม อ่าก็จะมีเนี่ยฮะก็จะเป็นโมเดลของเขานะครับ นั่งบนสลาม นะฮะอาวุธที่ใช้จะเป็นดาบใหญ่นะครับ อาอาชีพจะเป็นแม่ค้าแร่สารพัดนะครับผู้ลึกลับนะฮะ สิ่งที่ชอบที่สุดก็คือประกายแวววับของโมล่านะครับผม ตอนนี้เราก็ซูมเข้าซูมออกโอ้นี่ไงโมล่าคือเงินที่เขาถืออยู่นั่นเองนะฮะ เป็นแม่ค้านี่เองนะครับ นี่ก็คือกลุ่มดาวนะครับ พรสวรรค์นะครับ ก็ข้อมูลเฉพาะก็เกิดวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนสิบสองนะครับ สังกัดวัง อัลคาซาซาเลนะครับ ธาตุจะเป็นไฟฟ้านะครับ กลุ่มดาวก็ตามนั้นเลยฮะขี้เกียจอ่าน โอเคครับผมเราไปทดลองใช้กันเลยแล้วกันนะครับ เริ่มทดลองใช้ด้วยการกดปุ่ม โอ นะครับผม โอเคนะครับ แนะนำตัวละครหลังจาก Trouble Shooter Shot นะครับของสกิลธาตุโดริ ถูกสตูนะครับจะสร้าง After Sale Service โอ้โห ชื่อชื่อท่าไม่ตายที่สามารถติดตามศัตรูได้ถึงสองลูกนะครับไปดูกันเลยดีกว่านะครับ โอเคนะฮะ มา วิธีการก็คือเริ่มการท้าทายโดยการกดปุ่มสี่เหลี่ยมมาที่กุญแจตรงนี้นะครับว้าบ ไม่ต้องกลัวมากครับใส่ท่าไม่ตายครับครับ ของเรามีตัวอะไรขึ้นมาก็ใส่ท่าไม่ตายเข้าไปนะครับ ทีละตัวสองตัวโดริจะอยู่ด้านบนวะทางขวานะครับ กด โอ เพื่อโจมตีนะฮะ ตามด้วยท่าไม่ตายโดย R อาร์ สอง นะครับผม แล้วกดสามเหลี่ยมนะครับเป็นท่าใหญ่นี่ แล้วก็โดริ สามเหลี่ยมเป็นท่าใหญ่นะครับโอ้โหกดไปเรื่อยๆนะฮะ นะครับ สามเหลี่ยมไปเลยนี่ท่าใหญ่นะครับ แล้วก็ อันนี้
早く投降しな。
เพื่อนเรานะฮะปล่อยท่าใหญ่ให้หมด โอ้โหเด็ดเพื่อนเราก็เด็ด
逃がさないわよ。
ไฟฟ้าช็อตนะฮะ โดลี่ก็เป็นสายไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่สายไฟนะฮะเป็นหมายถึงธาตุไฟฟ้า ท้าทายสำเร็จเรียบร้อยนะครับ เนี่ยฮะแค่นี้เองก็คือสลับ เพื่อนไปมานะครับโจมตีท่าใหญ่ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้ผ่านแค่นั้นเองนะครับ ก็แนะนำให้ออกจากด่านมารับของ โอเคนะครับ ขอใส่หูฟังแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับพอผ่านด่านแล้วนะครับ ก็ยังไม่ได้รับของรางวัลนะครับต้องเข้าไปที่ สัญลักษณ์นี้อีกทีหนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็เลื่อนไปที่ทดสอบพรสวรรค์นะฮะ กด O เข้าไป แล้วก็ไปที่ โดรินะครับที่เราทดลองใช้ไปเมื่อกี้นี้นะครับ ให้กดสามเหลี่ยมเพื่อรับของรางวัลนะครับ นี่ ยืนยันกด O นะครับ นี่ถึงรับนะครับ ทีนี้เราก็ทำลักษณะเดียวกันกับ ตัวละครอื่นๆนะครับอันนี้ซูคอสนะฮะ ได้โอ้ได้ผลึก อัปเกรดอาวุธด้วยนะครับ โอเคกด O เลยหรือจะดูตัวอย่างกันดีกว่าดีกว่านะครับ นี่คือซูคอสนะฮะ สามารถซูมเข้าซูมออกได้โดยการกดปุ่ม อาร์ สอง หรือ แอล สอง เฮ้ยซูคอสเขาชอบกินกระดูกแล้วเนี่ย นะฮะ ซูคอสนะครับจะเป็น ใช้อาวุธสื่อเวทนะฮะเป็นสายเวท เป็นนักเล่นแร่แปรธาตุที่เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นในทุกสิ่งทุกอย่าง นะฮะเนี่ย
おお。
ทดลองทดลองทดลอง ว้าย นะฮะ เป็นผู้บุกเบิกวิชาการแปรธาตุชีวภาพนะครับ อ๋อเป็นเด็กเนิร์ดนะฮะชอบเล่นแร่แปรธาตุ กลุ่มดาวข้อมูลเฉพาะนะฮะเกิดวันที่ยี่สิบหกเดือนสิบเอ็ดนะครับ สังกัดกองอัศวินแห่งฟาโวนิอุสนะครับ ธาตุลมนะครับผม กลุ่มดาวแอมพูแอมพูล่านะฮะ โอเคเราก็มา ทดลอง เล่นกันเลยนะครับเพื่อเก็บของรางวัลกัน โอเคนะฮะลุยเลยอย่าลืมนะครับสลับตัวละครนะครับโดยกดปุ่ม D-pad นะครับแล้วก็ ยิงท่าไม้ตายใหญ่น้อยอะไรก็ใส่ไปเลยนะครับเดี๋ยวก็ชนะเองนะครับลุยเลย ตอนนี้เราได้เพื่อนมาแค่สามนะฮะ ของโดริ โดริจะเป็นสายลมนะฮะ
ちょっとビリビリさせないとね。
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เอาโดริก่อน สายลมเอาสามเหลี่ยมไปกินเอาสามเหลี่ยมยังไม่มีนะฮะ นี่ นี่ โอเคไอ้พวกนี้เปียกชุ่มแล้วก็เรียก เพื่อนที่เป็นสายสายฟ้ามาสู้นะฮะ
ちょっとビリビリさせないとね。
โอ้ยทำไม
はあ。
ท่าใหญ่ไม่ค่อยมี โอเคคาย่าท่าใหญ่มาแล้วคาย่าออกมานะครับ นี่
風邪ひくなよ。
ท่าใหญ่ อืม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 คาย่าเป็น มาอีกแล้วยาย่า
おとなしくしやがれ。
ยาย่ามาแล้วยาย่าโอเคอันนี้ตัวละครเราท่าใหญ่มาแล้วครับ
無双の風。
เอาไปกิน นี่ อืมตายตาย ตามลิซ่า ลิซ่าท่าใหญ่
逃がさないわよ。ちょっとビリビリさせないとね。しびれなさい。
ทำไมมัน ไม่ค่อยออกเลยท่าใหญ่นี่สายฟ้าช็อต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 
やみつきにならないでよ。
มาแล้วฮะ
この瞬間、
นี
お前は永遠を手にする。
่ มามา ตามด้วย
なな号式モジュール。
ซูคอ ชนะเลยครับ เราจะท้าทายต่อไปเลยก็ได้นะครับ จะได้ไม่ต้องออกแล้วเข้าใหม่นะฮะ อ้าวอันนี้มัน <laughs> อันนี้มันเป็นตัวเดิมนะฮะนึกว่าจะเปลี่ยนตัวเดี๋ยวเราออกไปก่อนนะครับกดปุ่ม Option นะครับ แล้วก็ ออกจากดันเจียนนะครับ กด O โอเคนะฮะพอเราออกมาแล้วเราก็กลับไปที่ นี่ทีหนึ่งนะครับทดสอบพรสวรรค์ ก็กดสามเหลี่ยมรับของนะครับ โอเคยืนยันนะฮะ ที่ถ้าเราท้าทายต่อนะฮะก็จะเล่นซ้ำอีกรอบหนึ่งครับ ไม่ได้เปลี่ยนตัวละครนะต้องมาออกมาก่อนนะฮะแล้วถึงจะเปลี่ยนตัวละครได้ โอเคนี่เราก็ ซิงควินแล้วกันนะฮะซิงซิง ซิงควิน ซิงซิงควีซิงควิว ประมาณนี้นะฮะ ซิงควิว ชื่อเรียกยากมาก ก็เกมนี้เป็นคนจีนครับเป็นคนออกแบบนะฮะ โอเคซิงควีแล้วกันนะฮะ ซิงควีนี่ใช้อาวุธเป็นดาบนะครับเป็นอ่ะเป็นเด็กหนุ่มแล้วเนี่ย นะ <laughs> สองหน้าเลยนี่คือเด็กหนุ่มแล้วเนี่ย เด็กหนุ่มผู้มักจะได้พบ ได้ที่แผงขายหนังสือนะครับในมือถือในมือก็ถือดาบยาวไม่ใช่ในมือถือไม่ได้ดูในมือถือนะ ในมือก็ถือดาบยาวและมีจิตวิญญาณแห่งความกล้าอยู่ในตัวนะฮะ กลุ่มดาวเป็นรูปนี้นะฮะ พรสวรรค์ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ข้อมูลเฉพาะนะครับ เกิดวันที่เก้าเดือนสิบนะฮะสมาคมการค้า สังกัดสมาคมการค้าไฟหยุนนะฮะ วิชั่นน้ำนะฮะกลุ่มดาวฟาบูล่าเทคไท เด็กหนุ่มผู้มักจะพบที่แผงหนังสือนะฮะน่าจะไปแอบดูหนังสือหรือเปล่า โอเคนะครับ ก็เรามาทดลองใช้กันเลย ถ้าไม่ตายเป็นยังไง โอเค ผมเรียกเขาน้องผมสั้นแล้วกันนะครับ มา กดสี่เหลี่ยม มาเลย เอา
雨描きがたし。
R R สองไปกินกัน อ๋อ นี่จะมีดาบขึ้นมารอบตัวนะฮะ โจมตีไปเรื่อยๆก่อน นี่คือ O เป็นการฟันนะฮะ สามเหลี่ยมเป็นท่าใหญ่ยังไม่ออก อา ร์ สองยังไม่ออก คูดาโอตอันนี้เราสลับได้แค่
これ。
กับคาย่านะฮะ มา ถ้าไม่ตาย
すまんすまん。
อืมไอ้พวกนี้ พวกไฟนี่มันจะแพ้น้ำแข็ง ซึ่งหยุนก็ยังไม่มานะฮะ น้องผมสั้น ใช้ดาบอยู่นะฮะ มา ถ้าไม่ตาย นี่ ธาตุอะไรผมลืมไปแล้ว น่าจะเป็นน้ำนะฮะ ทำให้เปียกน้ำแล้วก็คายย่าออกมา
おとなしくしやがれ。
นี่ พอเปียกน้ำแล้วมันจะ
風邪ひくなよ。
ทำให้ น่าจะเป็นธาตุน้ำนะฮะ เจอธาตุน้ำแข็งเข้าไปนะฮะ มาละชึงหยุน ถ้าไม่ตาย เปียกชุ่ม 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 ตามด้วยท่าใหญ่ของ
この瞬間、
คาย่านี่แข็งเป็นหินไปเลย
お前は永遠を手に。
อือหือ อย่างโหดนะฮะ สองคนนี้ ออกจากด่านนะครับ โอเค แล้วอย่าลืมกลับไปเอาของนะครับ ทดสอบพรสวรรค์ สามเหลี่ยมรับของนะครับ โห ได้เงินตั้งหมื่นห้านะฮะ อันนี้ผมรวยเลยนะฮะ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ